สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky อีกเช่นเคยนะครับในเกม Demon Legend นั่นเองครับวันนี้นะหลังเปิดเซิร์ฟนะมีกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมตกปลานะครับ อ่าผมเข้ามาสู่กิจกรรมตกปลานั่นเองนะครับ กิจกรรมตกปลานี่เป็นสีสันสดใสมากเลยนะครับ สำหรับเล่นตกปลานะครับโดยเฉพาะนะผมก็เลื่อนนะอันนี้ผมเล่นมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือผมก็เก็บในกล่องเก็บพวกกล่องของขวัญมาเรียบร้อยนะก็ได้เพชรมาจำนวนหนึ่งนะครับ อ่านะครับผมก็ตกไปนะจนถึงหมดเรียบร้อยนะตอนนี้ก็กลับมาเล่นใหม่นะครับอ่าเรามาดูในส่วนนี้ก่อนเลยครับอ่าวิธีการเล่นนะครับเป็นตัวช่วยนั่นเองนะ เออนะครับอ่าในส่วนแรกนะครับก็เคลื่อนเรือไปเรื่อยๆนะครับเรือไปเรื่อยๆเพื่อจับปลาไปที่ต่างๆนะก็จะสุ่มเหมือนเดิมนะสุ่มว่าปลาที่ตกได้มันคืออะไรนะครับแต่ว่าในการสุ่มนี่นะครับก็จะมีเกรดนะผมว่านะหลังๆมันน่าจะเกรดเร็วนะแต่นี่มันมันมันเหมือนกับทำให้เราเกรดช้าๆนะทำให้เรา เอ่อ ทำได้ง่ายๆนะเหมือนกับมันจะมีเหมือนปังย่านะเพื่อนๆเคยเล่นปังย่านะมันก็จะให้เหมือนกับอยู่ในกรอบนะเกรดอยู่ในกรอบนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับแล้วก็มีปลาแต่ละชนิดนี่ก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันนะยิ่งปลาหายากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้แต้มมากเท่านั้นนะครับอาจจะมีการสถิติแต้มเติมเลยนะแล้วก็นะครับในส่วนนี้นะก็จะมีในส่วนของอ่าในแคมป์นะเหมือนกับจะมีเอ่อฟาร์มไข่มุกนะก็จะมีเหมือนกับอ่าเราไปฟาร์มไข่มุกมานะครับ ก็นะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดในส่วนต่อไปนะครับและระดับปลานะก็คือเหมือนตกปลานี่จะทำให้ความสำเร็จแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะเลเวลนะครับของประมงนะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ปลดเรือปลดเกาะเพื่อที่จะไปด่านต่างๆนะได้เลยนะครับแล้วก็เบ็ดตกปลาก็สามารถที่จะใช้ไข่มุกนะที่เราฟาร์มไข่มุกมา อัพได้นะครับผมอ่าเหยื่อนะแล้วก็มีเหยื่อที่ซื้อจากร้านค้านะก็มีโอกาสได้นะครับ แล้วก็มีการจัดเก็บสัตว์น้ำอะไรมากมายนะครับแล้วก็มีบันทึกว่าปลาที่เราจับได้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอ่าสามารถเพิ่มอะไรเพิ่ม status นะสถิติอะไรสักอย่างนะเขาบอกสถิติแล้วแต่ผมคิดว่ามัน status ให้กับฮีโร่ได้ด้วยนะครับอ่าเรามาดูในส่วนความสำเร็จหน่อยนะความสำเร็จก็คือเหมือนกับอ่ายังไม่เปิดให้บริให้ใช้นะผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำนะผมก็ไม่มีสักตัวนะ <laughs> ไม่มีสักตัวเลยนะเพราะอะไรนะเพราะผมมันตกได้แต่ขวดนะครับเพื่อนๆเรายังปลาสักตัวยังไม่ไม่ได้เลยนะ นะครับเนี่ยเลเวลข้างล่างมันจะมีผมอะเลเวลหนึ่งใช่ไหมครับมันตอนนี้มัน อ่าร้อยหกนะแล้วก็ถ้าหากสี่สี่ร้อยเนี่ยก็จะอัพเป็นเลเวลสองนะครับมีห้องสมุดปลานะก็คือผมอาจจะจับได้นะผมใช้ auto นะนะครับก็ขาดตัวนี้เนาะที่ยังไม่ได้นะครับนี่อ๋อนี่ครับมันจะเพิ่มนะเพิ่มในส่วนของนี่ครับถ้ายิ่งเราเก็บปลาได้โหดๆนะอย่างเช่นเนี่ยครับ เราก็จะได้นะครับ โอ้โห เนี่ย ได้ status เยอะมากเลยนะ มาน้ำก็โห ลดความเสียหายนะ ต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เนี่ย ปิดกั้นนะ ก่อนนะ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ นั่นหมายความว่าถ้าเราจับปลาพวกนี้ได้นะ เราได้ค่า status นะ ในห้องสมุดนี้เราได้ค่า status มากเยอะแยะมากมายนะผม เราต้องเก็บพวกนี้ให้หมดก่อนนะ ในหน้านี้นะ โห เพิ่ม status เยอะมากๆนะ เพื่อนๆนะ ลองไปจับปลากันดูนะ ออกสู่ออกค้นหาวันพีซนะ ไม่ใช่นะ ค้นหาปลานะที่เพื่อนๆเอามาเพิ่ม status นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ เราจะมีตู้ปลาโชว์ด้วยนะตรงนี้นะ แต่ว่าผมยังไม่มีสักตัวนะ ผมเปิดได้แต่ขวดนะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ อ่า แล้วนี่ครับร้านค้านะ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นการ อ่า ซื้อนะ เบ็ด อ่า ซื้ออะไรเหยื่อนะ เนี่ย มีโอกาสเพิ่ม อ่า โอกาสในการที่จะจับปลาพวกนี้ได้นะ เช่นอันนี้นะ ในส่วนแมงมุมเนี่ย ก็มีโอกาสจับปลาตัวเล็กได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่แบบเป็นขวดใช่ไหม เนี่ย ตัวใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ นี่นี่นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็สีม่วง สี สีฟ้าก็จะระดับเล็กๆต่ำๆนะ สีม่วงก็จะเริ่มเยอะนะ เห็นไหมฮะ นี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ปลาเล็ก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยว ไอ้ผีเสื้อนี่ก็ดีหน่อยนะ อย่างเช่นมันผมอะ โอกาสตกปลามันอาจจะน้อยมากๆนะ อันนี้เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วยิ่งสีทองนี่นะ เนี่ยมีโอกาสจับปลาบันทึกนะ หมายความว่าจับปลาในส่วนของห้องสมุดนะครับ แล้วก็หากว่าเพื่อนๆอยากที่จะได้นะ ก็มา Lucky Herb นะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผม ผมไม่อยากที่จะให้เพื่อนๆใช้ในส่วนนี้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเบ็ดตกปลาของเรายัง ยังแบบเขาเรียกอะไรนะ ยังไม่เลเวลสูงนะ ใช้มามันก็ไม่คุ้มนะในการที่จะตกปลานะครับ เนี่ยมันก็จะมี อ่า พวกนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวในส่วนที่ดินนะ เราก็ต้องระดับของเราเนี่ย สมมติว่าผมเพิ่งระดับหนึ่งใช่ไหมครับ เป็นระดับสูงอยู่ตอนเนี้ย ถ้าหากว่านะครับ เราถึงระดับสิบเมื่อไหร่นะ ผมนี่ก่อน เปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อนนะ ถ้าไปถึงระดับสิบเมื่อไหร่ เราก็จะไปเพิ่มปลดล็อกในเกาะร้างนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเก็บพวกกล่องพวก เอ่อ เพชรอะไรที่เรา อ่า ใน ใน ในแมปนั้นได้นะครับ ก็คือสูงสุดนะ ในส่วนของแผนที่ตกปลาคือ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ถัดไปครับ เบ็ดตกปลาที่ผมข้ามมาเมื่อกี้นะ ก็คือเราสามารถหาไข่มุกได้จากการฟาร์มไข่มุกนั่นเองครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงไข่มุกนะ เป็นกิจกรรมมิตรภาพมากๆเลยนะ มิตรภาพ <laughs> ก็คือตะขอเนี่ยก็จะเพิ่มนะ ก็เลเวลผมคิดว่า เอ่อ เลเวลสองก็เป็นสิบสองนะ เลเวล อ่า เลเวลสามก็เป็นอะไรขึ้นไปเรื่อยๆนะ อ่า นี่เป็นเจ้าของเรือนี้นะ แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีเหยื่อนะ เหยื่อพวกนี้เราก็ใช้แล้วนะ เหยื่ออนันต์ก็คือเป็นเหยื่อที่แบบเราเกลือนะ เนี่ย เหมือนกับไม่รู้นะ ผมได้ยาขวดนะ ตั้งแต่เล่นมานะ แล้วนี่ครับเรือนะ เรือสำหรับเรือนะ มันจะปลดล็อกนะครับ สำหรับถ้าหากระดับขั้นเรานะ เพิ่มขึ้นนะ นี่ผมลงเลเวลหนึ่งนะ ต้องเลเวลห้านะ ถึงได้เรือนี้ตัวนี้นะ เรือ เรือหมอม็อกอะไรเนี้ย ยิ่งระดับสูงขึ้นนะ เรือก็ยิ่งแบบดีขึ้นนะ เดี๋ยวผมดูนี่ก่อน นี่เห็นไหม อันนี้ของผมเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ อ่ะทักษะเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ อ่า ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันต่างกันนะ มัน ยี่สิบสี่ หมดเลยอ่ะเพื่อนๆ นะครับ ยี่สิบสี่ หมดเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มอะไร มันอาจจะเพิ่มแบบว่า อ่า ยี่ อันนี้ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม พอบวกอันนี้ก็เป็น สี่สิบแปด อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มนะ ในการจับปลาได้นะ เอานะ ผมจะลองมาจับปลานะ นี่นะ มาเลยฮะ ผมต้องบอกว่า ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะฮะ แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อนะฮะ เนี่ยมาปลาไม่กินเหยื่อมาแต่ขวดนะ อย่างเงี้ย มาไหม ปลามาไหม นี่ ไม่มานะ นี่แมปแรกๆผมว่ามัน มัน มัน มันไม่มานะ เนี่ยปลาไม่กินเหยื่อนะ โอ้นะฮะ ปลาไม่กินเหยื่อนะ โอ้ดูดีครับ โอ้ยผมสมบูรณ์แบบนะ ปลากินไหม กินเหยื่อไหม ไม่มานะ เป็นนางสาวอะไรคะเนี่ย <laughs> ไม่กินเหยื่อเลยอ่ะ ทำไมอะครับ ทำไมไม่กินเหยื่อผมเลยอ่ะ ผมก็สมบูรณ์แบบหมดนะ มันทำไมไม่ได้อะ เกลือนะ ไม่ ไม่ได้แม้แต่ขวดนะเพื่อนๆนะ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ไม่ ไม่ได้เลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ เนี่ย ไม่ ไม่ได้เลยฮะ สุดท้ายแล้วนะ โชว์หน่อยนะ โชว์ว่าได้หน่อยนะ นะครับ ว้าว ได้ปลามาแล้วนะฮะ โอ้โห กว่าจะได้นะ ผมปล่อยลงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไปนี่ได้สุขภาพนะ ได้มาด้วยนะ อ่า นะฮะ ได้ความสำเร็จด้วยนะครับ ได้พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำผมนะ นี่มีปลานี่นะ บวกเลยนะ แล้วก็ห้องสมุดผมนะ บวกมานะ นี่ตัวนี้นะ ตัวไหนอะ นี่ตัวนี้มั้งเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่สิ ตัวไหนอะ ปลาสนุกนะ บวกสุขภาพนะ โอ้เยอะอยู่นะ บวกเลือดนะ บวกสุขภาพคือบวกเลือดนะครับ เอาละ หมดแล้วนะ ก็อธิบายในส่วนหน้านี้ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถจับปลาในส่วนตรงนี้ได้นะครับ เช่นสัตว์น้ำเนี่ยก็ขายนะ ก็อาจจะได้ในส่วนของ ผมยังไม่ขายเลยไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ แล้วก็มาส่วนของ auto นะ auto ตรงนี้นะ เราก็ถ้าเราไม่แม่นนะ ผมว่าเราก็ auto เรื่อยๆได้ แต่ผมจะไม่ auto นะ ผมจะจับเองนะ เป็นฝีมือของผมเองนะฮะ อ่า ต่อมานะ ก็คือกิจกรรมตรงนี้เนี่ย เราก็รู้กันคร่าวๆนะครับว่าเมนูอะไรนะครับ ทำอะไรบ้างนะครับ มาส่วนถัดไปนะ ส่วนของมิตรภาพนะ มิตรภาพจริงๆนะ <laughs> ก็นะจะเป็นการรวบรวมทั้งทุกเซิร์ฟเลยนะ นะ ทุกเซิร์ฟนะครับ ก็คือมาเจอกันนะครับ ก็คือนะ เราสามารถที่จะเลือกนะ ในส่วนของหอยนะ หอยพวกนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะ หอยอันนี้นะ มันก็หอยเล็กๆนี่นะ ก็ได้ อ่า สองร้อยนะ ต่อหนึ่ง สองร้อยไข่มุกนะ ต่อชั่วโมงนะครับ ขยับมานิดนึงนะ ในส่วนของตัว อ่า ผมมองนะ เป็นไอตัว อันนี้ อ่า สามร้อยนะ เมื่อกี้ สองร้อยเนาะ อันนี้ สองร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ สามร้อยนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็นะ อันนี้นะ สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อย ต้อง สี่ร้อย ต่อชั่วโมง นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าอันนี้ดีสุดนะครับ ก็คือ สี่ร้อย ต่อชั่วโมงนะ แต่ว่านะครับ มิตรภาพของเราเนี่ยจะสิ้นสุดลงเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะปล้นได้นะ มีเมนูปล้นอยู่นะ <laughs> ช่างความร้าวฉานใช่ไหมครับ กิจกรรมนี้นะ เป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้สมองอะไรมากมายครับ เป็นใช้การเหลี่ยมนะ เหลี่ยมนะครับ ที่ที่จะมาปล้น ดักปล้นนะ ดักปล้นคนอื่นนะครับ แล้วก็มาเพิ่มในส่วนไข่มุกเพื่อไปซื้อนะ ไปอัพ status นะ ในส่วนของ อ่า เหยื่อตรงนี้นะครับ นี่เบ็ดตกปลานะ ไปเพิ่มนะ สองหมื่น ต้องใช้ต้อง สองหมื่น นะ เยอะมากๆนะ ที่จะมาเพิ่มนะ ในส่วนของคะแนนทักษะคะแนนอะไรก็แล้วแต่นะ ในการ ในการจับปลานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากอยากที่จะจับปลาได้ดีนะ ผมก็ต้องมาอัพนะ ในส่วนนี้เยอะๆนะครับ อ่านะครับ <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมก็นะ ผมไม่รู้นะ ผมก็เลยเอา สองร้อย นะ ก็ตอนนี้นะ ผมจะลองนะ ในส่วนของการปล้นนะ เพื่อนๆก็ถ้าหากสายฟรีนะ ผมมองว่านะ เพื่อนๆต้องมาดูอะ ประมาณพันหนึ่ง เพื่อนๆก็ ก็มาเก็บได้แล้วนะ เพราะว่าคนอื่นนะจ้องเล่นงาน จ้องกินอยู่นะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของการข้อมูลหน่อยนะ ก็คือ Rob Turn นะ ก็คือเหมือนกับเมื่อเข้าสู่พื้นที่ขุดเนี่ย นักดาบจะวางสุ่มในเหมืองอะไรเนี่ย แล้วก็ ก็จะมีพื้นที่มีทุ่นระเบิดนะ เหมือนกับพวกเนี้ย หอย หอยเนี้ย เหมือนกับหอย หอยนางรมหรือหอยเนี่ยนะ ผมเรียกหอยนะ ก็จะมี สิบ อันนะ คือใหญ่กลางเล็กนะ เล็ก แปด อัน ใหญ่ หนึ่ง อัน กลาง หนึ่ง อัน แต่ละภูมิภาคนั่นเองนะ แล้วก็นะ ก็จะมาอยู่ในส่วนของนี่นะ ก็ขุดในครั้งเดียวนะ แล้วก็ไม่สามารถปล้นได้นะ แต่ก็ต้องมีระยะเวลาในการออกมานะ ผมออกไม่ได้นะ ต้องรอ สามสิบ นาทีก่อนนะ ผมถึงออกจากการขุดได้นะครับ เนี่ยครับ ก็คือเหมือนกับเราก็ป้องกันนะ แบบว่าถ้าเราไม่เก่งนะ เราอย่างที่ผมบอกเราก็แบบหาแบบไปตีคนที่อ่อนกว่านะ เป็น เป็นกิจกรรมที่เขาเรียกนะ สร้างความร้าวฉานนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าผมต้องขออภัยนะ ผมอาจจะไปตีเพื่อนๆนะ เพราะว่าถ้าหากผมไม่ตีเนี่ยก็ต้อง ต้องมีคนอื่นตีเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ แย่งชิงกันนะครับ นี่ครับ เวลาขุดนะทุกอันเนี่ยก็คือเต็มที่ สี่ ชั่วโมงนั่นหมายความว่าอะไรครับ ก็ถ้าหากว่าสูงสุดนะ สี่ นะครับ สี่ร้อย นะ ก็ สี่ ชั่วโมงก็นับได้ประมาณสัก อ่า พันหกร้อย นั่นเองนะครับ เราก็ต้องมาเก็บนะ เก็บของของเรานะ อย่าให้ใครมากิมา มาเอาไปได้นะ นี่ครับ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะ ก็คือเนี่ยครับ เมื่อยึดครองทุ่นระเบิดจะได้รับโล่ป้องกัน หนึ่ง ชั่วโมงนะ ในภาย หนึ่ง ชั่วโมงนี้จะไม่มีใครครับ สามารถที่จะมาตีเราได้นะ แต่ว่าถ้าหากว่าหมด หนึ่ง ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย เราก็จะโดนตีได้เลยนะ โอกาสบุกนะ หรือว่าโอกาสบุกหรือเนี่ยครับ มีรีเซ็ตนะ เนี่ยมันจะหมดตอนชาติ ตอนห้าทุ่มนะ เพราะฉะนั้นผมต้องรีบ อ่า เล็งแล้วนะ เล็งนะ แบบใครที่เยอะๆนะ ต้องระวังผมให้ดีนะครับ นี่ฮะ นี่ผมก็เล็งอยู่นะว่าใครได้หกร้อยนะ เยอะที่สุดนะ ผมเล็งอยู่นะตอนนี้นะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ผมจะตีให้เพื่อนๆเพื่อนๆดูนะว่าผมจะกินนะ จะตียังไงนะ อ่า ผมเล็งนะ อันที่เยอะที่สุดนะ นะครับ นี่ฮะ นี่ผมเล็งคนนี้นะ แล้วสามารถดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ว่าใครนะ เป็นยังไงเก่งยังไงนะ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้าสู่การแย่งชิงนะ สำหรับนะ เพื่อนๆที่ไม่ยอมเก็บหอยนะครับ นี่ฮะ เพื่อนๆที่ไม่ยอมเก็บหอยของตัวเองนะ ผมจะมาแย่งชิงนะครับ สักอันหนึ่งนะ สักอันหนึ่งนะ สักอันหนึ่งก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆแบบกลัวนะ มาต้นๆได้เลยนะ คงไม่มีใครที่ไม่อยากที่จะดีนะ ผมเล็งแล้วนะ หกร้อยนะ สำหรับใครที่นั่นอยู่นะ ดู แต่ว่านั่นอยู่นะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ผมขอเก็บของผมก่อนเลยนะ ไส้สองร้อยนะ ผมหยุดการขุดนะครับ นี่ฮะ หยุดการขุดไปก่อนเลยนะ ผมจะได้นะ นี่ผมจะได้สองร้อยนะ นี่ครับ สองร้อยอันนะ แล้วผมก็จะว่างอยู่นี่ สองร้อยอันนะ แล้วถ้าหากผมนะ ไป ไปจัดการนะ ไปขโมยคน คนอื่นนะ ผมจะได้เท่าไหร่มาดูนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่มันจะมีเกาะบาเรียป้องกันอยู่เห็นไหมครับ ไม่สามารถปล้นได้นะ มันจะมีบาเรียอยู่นะ ถ้าหากไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ คือถ้าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ ก็นะ ก็จะกินไม่ได้นะ ก็ยังมีเกาะป้องกันอยู่นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเกราะป้องกันนะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ผมขอกินก่อนเลยนะ หนุ่มพเนจรใช่ไหม นี่นะ อีกสองชั่วโมงนะ นี่นะ ถ้าผมปล้นจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอปล้นคนนี้ก่อนแล้วกันนะ ปล้นผมจะได้ได้หกร้อยเลยไหมอ่ะ หรือว่าผมอาจจะต้องรออีกหรือเปล่า อ่า ผมปล้นมาแล้วนะ แล้วผมจะได้อะไรอ่ะ อ๋อ ผมปล้นนะครับ ผมก็จะไม่ได้ของนะ ผมก็จะมาปล้นเฉยๆนะ ผมปล้น อ๋อ คือไม่ได้ของจากคนอื่นเขานะครับ แต่ว่าก็จะได้นะครับ ได้ ได้หอยของ ของเขา ของเขามานะครับ อืม ผมนึกนะ ผมเข้าใจว่านะ ผมจะได้ของของเขามานะครับ หกสิบหก นะ แต่ไม่ใช่นะ คือปล้นก็คือเราก็ปล้น แล้วก็เราก็ได้ครองตำแหน่งของเขานะ ไป ไปเอง ไปด้วยนะฮะ เนี่ย ถ้าเราครองแล้วเราก็ปล้นไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็นะครับ เราก็คอยนะ คอย คอยเหมือนดูของเรานะ ว่าเราได้เท่าไหร่นะ เราก็มาเก็บของเราเองนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ สำหรับการตกปลานะ ก็เป็นการแย่งชิงกันนะ ยังไงก็เหมือนกับมิตรภาพที่สะสมมาก็คงจะหมดลงนะเพียงเท่านี้นะฮะ ก็นะครับ ก็ การเล่นการตกปลาเนี่ยก็หวังว่าเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็พบกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ